สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับสองวัยไชยายิ้มวิไลกับว่าที่ดรเอกเทศยิ้มวิไลนะครับหรือเจ้าบอย
ครับ
วันนี้เราจะสนทนากันถึงเรื่องที่เป็นข่าวครามอึกทึกครึกโครมแล้วก็ใหญ่โตมากนะครับจากหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือหลายเดือนที่ผ่านมาในเรื่องของแก๊ง call center
ครับ
นะครับซึ่งคนที่ผมสามารถที่จะสนทนาพูดคุยได้ก็ถือว่าเป็น น้องชายผมคนหนึ่งนะครับคือพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณซึ่งเป็นท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือผู้บัญชาการสอทนะครับซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่าน พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณนะครับสวัสดีครับท่านผู้บัญชาการไตรรงค์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ชยาครับสวัสดีครับน้องบอยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้บัญชาการครับก็เรื่องของแก๊ง call center นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าเราติดตามกันมาแล้วก็เป็นที่สนอกสนใจของทั้งสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนอย่างมากมายนะครับแล้วก็บังเอิญท่านก็มาเป็นเรียกว่าผู้บัญชาการคอยกำกับควบคุมดูแลข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วก็เอาจริงเอาจังมากแล้วก็ทางประเทศจีนก็ส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีเข้ามากำกับดูแลในเรื่องนี้
ครับ
นะครับแล้วก็รู้สึกว่า ตัวการใหญ่เนี่ย <coughs> รู้สึกว่าจะอยู่ที่แม่สอดทีนี้ผมก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอยากจะฟังจากท่านผู้บัญชาการไตรรงค์นะครับเล่าให้ฟังว่าความจริงเป็นอย่างไรแล้วก็จีนเนี่ยก็เอาจริงเอาจังมากนะครับแล้วก็บอกว่าได้ข่าวล่าสุดว่าได้มีการส่งจำนวนพันกว่ารายเนี่ยมาที่ประเทศไทยเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับก็ในเรื่องเกี่ยวกับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
ที่อยู่ ในประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนไทยก่อนนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงเนี้ย เราก็จะพบนะครับจากข้อมูลการสืบสวนแล้วก็จากที่เป็นข่าวนะครับจากการปฏิบัติการในประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะพบว่ามีแก๊ง scam center เนี่ยอยู่รอบประเทศเพื่อนบ้านเราเลยโดยเฉพาะทางฝั่งตะวันตกนะครับก็
อืม
อืม
คือทาง ด้านอำเภอแม่สอดนะครับ
อืม
แล้วก็ไล่ตามแนวชายแดนด้านตะวันตกเนี่ยก็ไปอีกหลายจุดนะครับไปจนถึงทาง เชียงรายนะครับ
อืม
แล้วก็มาทางด้าน ด่านเจดีย์สามองค์นะครับอันเนี้ยก็จะปรากฏเรื่องเกี่ยวกับมีฐานที่ตั้งของ
อ๋อ
scam center หรือบ่อนการพนันออนไลน์
อืม
ครับ
นะครับแล้วถ้าทางด้านเหนือนอกจากจะมี ที่อยู่ใน ประเทศเมียนมาแล้วก็ยังมีที่คิงโรมัน นะครับอยู่ที่ประเทศสปป.ลาวใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาด้านตะวันออกก็มาทาง ฝั่ง ตรงข้ามกับอรัญประเทศ
อืม
จังหวัดสระแก้วนะครับอันนี้จะเป็นแหล่งที่ตั้ง
อ๋อ เรียกว่ารอบด้านรอบด้าน
ใช่ครับรอบด้าน
ทั้งกัมพูชาทั้งเมียนมาทั้งเขมร
จาก ครับ ครับ
ครับเชิญครับท่านครับ
แล้วก็ ในแก๊ง call center หรือ scam center ที่อยู่ทางฝั่ง เมียนมาเนี่ยที่จังหวัดเมียวดีเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มแก๊ง call center ที่ ผู้ประกอบการเนี่ยเป็น เรียกกันว่าบอสชาวจีนนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็หลอกคนจีนเป็นหลักนะแล้วก็อาจจะมีหลอกอินเดียหลอกประเทศอื่น ผสมด้วยนะครับ
อ่า
ตรงนี้ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับว่ามีนักแสดงจีนท่านหนึ่งเนี่ย นะครับถูก นำตัวไปนะครับหลอกลวงไป
ครับ
ครับไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
อืม
ที่เมียวดีนะครับ
ครับ
แล้วก็จนเป็นข่าว ทางการจีนเนี่ย ก็เลยประสานการปฏิบัติมากับไทยนะครับเป็นข่าวครึกโครมในสื่อสังคมออนไลน์ของทั้งจีนและไทยเลยนะครับก็นำมาสู่การปฏิบัติการร่วมกันครั้งนี้นะครับของทั้ง
ครับ อืมอืม
ไทยจีนแล้วก็ทางประเทศ เมียนมาด้วยนะครับ
ครับ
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 ในการปฏิบัติครั้งนี้นะครับทางการจีนเนี่ยก็ได้ไปประสานการปฏิบัติกับทาง ประเทศเมียนมา
อืม
อืม
ซึ่ง ก็ต้องเรียนว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยเรา มีความพยายามในการประสานการปฏิบัติเพื่ออยากให้เกิดการปฏิบัติการลักษณะนี้ มาโดยตลอด
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าเมื่อทางการจีนมา ร่วมในการประสานการปฏิบัติกับทางเมียนมาเนี่ยก็ได้ผลการปฏิบัติที่ดีนะอย่าง ทันทีนะครับก็คือมีการตอบสนองจากทางฝั่ง
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็
ครับ
มีการปฏิบัติการในการ กวาดล้างนะครับจับกุมหรือผลักดันนะผมไม่ทราบว่าเขาได้จับกุมไหมในทางประเทศ
อืม
เมียนมานะแต่มีการเข้าไปแล้วก็เอาบุคคลที่ทำงานอยู่ที่
ครับ
scam center call center นั้นเนี่ย
อืม
ครับ
ผลักดันส่งกลับมา
อ่า
โดยมีการซักถามว่าตอนเข้ามาเนี่ยข้ามมาจากประเทศไทยใช่ไหมก็จะผลักดันส่งกลับมานะครับ
ครับผมครับ
ส่วนยอด 1,200 คนเนี่ยณวันนี้เดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีนะฮะแต่ล่าสุดตอนแรกเช็คเนี่ยได้รับรายงานเมื่อเช้าว่ามีการเตรียมประสานที่จะส่งกลับมานะครับไม่ทราบว่ามาหรือยังหรือจะมาพรุ่งนี้
อืม ครับ
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ครับก็จะมีการประสานมาจริงนะครับแล้วก็จะมีการ
อืม
คัดกรองหรือตรวจสอบหรือมีการดำเนินการตาม มาตรการของทาง ทั้งทางการไทยทางการ เมียนมาแล้วก็ บุคคลที่เป็นคนสัญชาติจีนก็มีทางการจีนประสานการปฏิบัติอยู่ด้วยนะครับ
ครับครับ
อืม
ขออนุญาตเรียนถามท่านผู้บัญชาการ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย อาละวาดอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ มาจากฝั่งประเทศสหภาพเมียนมาเนี่ยมากที่สุดเลยใช่ไหมครับหรือว่ามาเริ่มอาละวาดเนี่ยจากฝั่งเมียนมาหรือจะมาจากฝั่งสปปลาวหรือกัมพูชาหรือว่ารวมกันทั้งหมดครับจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมได้ติดตามข่าวนะครับท่านผู้บัญชาการครับ
อืม
แล้วก็จากบอยลูกชายผมเนี่ยนะฮะก็ติดตามมาพอสมควร
ครับ
มาจากประเทศอะไรนะส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากหมายความว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะก็คงก็มาจาก
อ่า
ก็มาจากประเทศเนี่ยเมียนมานี่แหละครับจีนตรงนี้แต่จริงๆอยากมีคำถามถามท่านผู้บัญชาการหน่อยครับว่าจริงๆผมไม่ค่อยได้ยินข่าวในโซนรอบรอบประเทศเรามากมากนักเท่าไหร่
อ่า อ่า อืม อ่า
หรือทำไมประเทศเราอะครับถึงเป็นจุดเป้าหมายหลักเลยที่ทาง
อ่า
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ชอบเข้ามาหลอกหลอนกันเหลือเกิน
ไม่เมื่อ
อ่ะผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรฮะ
ไม่ได้หลอกหลอนนะไม่ให้หลอนเลยหลอกเลย
หลอกเลยหลอกเหลือเกินแล้วทำไมเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นกับประเทศรอบรอบบ้านเราบ้างหรือประเทศอื่นๆนะครับ
อ่า อ่าเพราะอะไรครับท่านครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ น้องบอยนะฮะ
อืม
ท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับข้อเท็จจริงเลยนะครับจากในคดีที่เรารับแจ้งนะครับผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ของเรานะครับ
อืม
อืม
คดีที่ฝั่งตะวันตกกับฝั่งเหนือนะครับชายแดนฝั่งตะวันตกกับฝั่งเหนือเนี่ยที่มีแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ หรือบ่อนการพนันออนไลน์ตั้งอยู่เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ที่ก่ออาชญากรรมหลอกลวง ผู้เสียหายที่เป็นคนไทยก่อนทางฝั่งตะวันตกกับฝั่งเหนือเนี่ย
อืม
อืม
ต้องบอกว่า น้อยหรือแทบไม่มีใช้คำนี้แล้วกันอาจจะมีบ้างแต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากๆ
ครับ
ครับ
นะครับถึงได้พูดว่าทางฝั่งเนี้ยเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่ ไปหลอกคนในประเทศอื่นนะครับ
อืม
เป็นหลัก
จาก
แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยเป็นหลักเนี่ยจะอยู่ฝั่งตะวันออกทางด้านอรัญประเทศ อันนี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยเป็นหลัก
อืม ครับ
อืม
นะครับถามว่าเราทราบได้ไงก็ทราบจากการที่หนึ่งข้อมูลทางเทคนิคนะครับ
อืม
อืม
ที่เราได้จากการตรวจสอบในระบบ
อืม
อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ
ครับ
สองก็คือจากการจับกุมได้เนี่ยนะครับเราไม่พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับผู้เสียหาย
อืม
ในเคสของไทยเลยนะครับจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ ต้อง90%กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยเนี่ยอยู่ทางฝั่งอรัญประเทศ
อ๋อแบบ
อันนี้ต้องเรียนข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะฮะ
มาจากฝั่งเรียกว่าจากขออนุญาตเอ่ยจริงๆมาจากฝั่งปอยเป็ดมากซึ่งคนไทยก็ข้ามชายแดนไปเล่นการพนันแล้วก็มีการร่วมมือกับคนไทยไหมครับท่านครับ
อืม
ครับก็อย่างนี้ฮะ ต้องเรียนอย่างนี้เลยฮะทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งปอยเปตเนี่ยนะครับ
อืม
คือบอสชาวจีน แล้วก็จะมีระดับรองลงมาจนถึงระดับล่างเนี่ยระดับรองลงมาเนี่ยก็ยังเป็นชาวจีนอยู่แล้วก็เป็นคนท้องถิ่น
อืม อืมอืม
นะครับ ระดับล่างก็คือพวกจัดหาบัญชีม้า
ครับ
อืม
นำพาตางๆเนี่ย
ครั่บ
อันเนี้ยเริ่มมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
อืม
แล้วก็คนที่ไปทำงานก็เป็นคนไทย
อ๋อ
อืม
เพราะว่าต้องใช้คนไทยมาหลอกคนไทยไงฮะ
ที่เวลาโทรมาเป็นผู้ภาษาไทยเนี่ยแหละฮะ
แต่เพราะคนไทยต้องโทรคุยภาษาไทยหลอกคนไทย
อ่า
แต่ที่ถามท่านผบครับคือในทวีปเรา
ครับ
Southeast Asia เนี่ยฮะทำไมมันถึงเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยด้วยอัตราการหลอกนะครับ
มาก
น่าจะมากกว่าประเทศอื่นๆรอบรอบด้านเราและเหตุ
ก็
ผลทำไมครับตรงนี้
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า อัตราการหลอกทำไมถึงมาหลอกคนไทยพวกแก๊งคอล
ฮะ
อืม
เซ็นเตอร์เนี่ยแผนประทุษกรรมอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
หนึ่งเนี่ยไปตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่หลอกคนประเทศนั้น
อ่า
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเอเชียเนี่ยก็จะตั้งอยู่ในประเทศ น้องบอยท่านอาจารย์คงนึกสภาพออกคือในประเทศลักษณะอย่างเงี้ยจะเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
อืม
นะครับในประเทศไทยเนี่ยถามว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีไหมก็มีแต่ถามว่าเคยพบไหมครับหรือเคยได้ข่าวไหมครับว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งกันอยู่ที่ตึกอยู่ที่อำเภอนี้ตำบลนี้
อืม อ่า
ถาวรเลย
ฮะ
อยู่กันมาเป็นปีแล้วไม่มีการปราบปรามไม่มี
ครับ
อืมครับ
เพราะว่าตำรวจไทยรัฐบาลไทยเนี่ยมี
เบื้องหลังอยู่
การบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังในเรื่องพวกนี้
อืม
แม้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้อย่างผมไปจับที่เชียงใหม่
ฮะ
อืม
ก็หลอกคน เชื่อว่าหลอกคนอินเดียกับคนออสเตรเลียเราก็จับดำเนินคดีในข้อหาพวกนี้ยังหาพยานหลักฐานไม่ได้เราก็ดำเนินคดีในข้อหาอื่น
อืม
นี่คือความจริงจังในการปราบปรามเพราะเรา
ครับ
รู้ว่าอาชญากรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเป็นอาชญากรรมของโลก
อืม
ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถปราบปรามได้โดยลำพัง มาตั้งฐานในประเทศไทย นะครับอย่าเรียกมาตั้งฐานเลยมาแอบลักลอบทำในประเทศไทยก็
อืม
อืม
ไปหลอกคนชาติอื่น
อืม
อืม
ไม่ได้หลอกคนไทย
อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยนี่ต้องเรียนตรงๆนะฮะบอกหรือว่าเป็นคนไทยเนี่ย
นะครับ
ผมก็ไม่ได้เรียกว่าดูหมิ่นดูแคลนคนไทยคนไทยอาจจะเรียกว่าหลอกง่ายหรือว่าโลภพอเรียกว่า มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะถูกหลอกได้ล้านสองล้านสี่สาม400,000 500,000อย่างเงี้ยแล้วก็บางคนเรียกว่ามีเงินบำนาญเนี่ยหลอกง่าย ถึงได้ถูกเรียกว่าถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยซึ่งก็เป็นคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าโลภหรือเปล่าครับท่านครับหรือว่าหลอกง่ายครับหรือว่า หรือมันยังไงฮะท่านฮะ
ให้ผมวิเคราะห์นะครับอาจารย์ครับตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าอาชญากรรมแบบ
ฮะ
scam center หรือ call center เนี่ยกลุ่มผู้เสียหายมีอยู่ทั่วโลก
อืม
และอันดับต้นๆเนี่ย
มีทุก ครับ
เราโอเคถามว่าเราติด top 10 ไหมติด top 10 แต่เราก็ไม่ได้ติด
อ๋อ
top 3 หรือ top 4 นะฮะไม่ได้ถึงขนาด
อืม
อ๋อ
นั้น อันดับแรกเนี่ยคือประเทศจีนข้อหนึ่งอาจจะประชากรเยอะ
อืมครับ
นะครับแล้วพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปรากฏว่า ส่วนมากจะเป็น พวกบอสชาวจีนนะคือมีคนจีนหรือคนเชื้อสายจีนมามีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับแต่ถามว่าสาเหตุทำไม
ครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันถึงมาตั้งอยู่รอบประเทศเพื่อนบ้านเรา
อ่า
ก็ต้องเรียนว่าก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะประเทศเราบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
อืม
นะครับแต่ถามว่ารอบเราเนี่ย ดูการบังคับใช้กฎหมาย นะฮะอย่างครั้งเนี้ยถามว่า
อืม
ทำไมถึงบังคับใช้กฎหมายขึ้นมา แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเดิมเนี่ยอยู่ทางฝั่งเหนือนะครับฝั่งเหนือของประเทศเมียนมา
อืม
ครับ
ติดกับประเทศจีนถ
ครับ
ูกกดดันปราบมารอบหนึ่งแล้ว
อ่า
ก็หนีอพยพลงมาอยู่ทาง ด้านเหนือของไทย
ครับ
ตะวันตกของไทยเหนือของไทยนะครับก็คือทางใต้ของประเทศเมียนมาแล้วลงมาด้าน
อืม ครับ
ครับ
กลางๆทางใต้แล้ว
ถามถึงมาตรการ
ไปก่อเหตุจนโด่งดังอีกจีนครับ มาร่วมมือกัน นะครับ
ครับ
ก็ยอมและแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะอพยพขยับอีก
ครับ
นะครับเราก็ต้องติดตามสถานการณ์
ครับ
ครับท่านผบครับ
อ่า
เรียน
จริงๆจริงๆตั้งแต่ตั้งครับครับขอโทษครับตั้งแต่ทางท่านนายกรัฐมนตรีอะครับได้ออกประกาศให้ตัดไฟ
ใน
อ่าให้ตัดไฟทางฝั่งเมียนมาตัดไปเนี่ยแหละครับ
ตัดไฟตัดน้ำ เออ
โอเคตอนนี้มันก็เริ่มซาลงแต่คิดว่ามันจะมีมาตรการอะไรที่เข้มงวดมากกว่านี้หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกเนี้ยครับคิดว่าจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่อะฮะที่จะทยอย
เออ คือมาตรกา
ทลายออกไปเนี่ยฮะ
รจะเอาจริงเอาจังเนี่ยเห็นบอกว่าภายในเดือนสองเดือนนี่แหละ คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็ทางจีนเนี่ยก็ลงมาเล่นด้วยตรงเนี้ยจะ มันจะเรียกว่า ลดลงไปเหลือเพียง 10%เนี่ยมันจะเอาจริงเอาจังมาตรการเนี่ยแล้วท่านผู้บัญชาการเนี่ยจะเอาจริงเอาจังมากน้อยขนาดไหนและทำให้ลดได้เร็วมากสุดเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงครับท่านผู้บัญชาการครับ
ผมเรียนอาจารย์กับน้องบอยอย่างนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้ถามว่าลดไหมสถิติเริ่มลด
อืมเริ่มลด
ใช่
แต่เริ่มลดเนี่ยจากอะไรหนึ่งเนี่ยเริ่มลดจากการ ปราบปรามป้องกันและที่สำคัญที่สุดคือ การประชาสัมพันธ์ครับอย่างต่อเนื่องจริงจังเนี่ยพี่น้องประชาชนเริ่มตระหนัก
เนี่ย ถึงได้เชิญท่านมาออกรายการเราไงฮะ
แล้วก็ ใช่ครับอาจารย์กับคุณครับก็จะระมัดระวังตัวแต่ถ้าถามผมว่าเมื่อกี้ถ้าจำได้ที่ผมบอกว่าการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียวดีเนี่ย
ครับ
ไม่ได้หลอกคนไทย
อืม
งั้นสถิติคดีในไทยเนี่ย ติดเมียวดีเนี่ยไม่ส่งผลกับสถิติคดีเรื่องการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในไทยเท่าไหร่นะฮะหลักเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเลขหลักเดียวเท่านั้นเอง
อืม อ๋อ หมายความว่า
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะหลอกฝั่งนู้นแต่เหตุที่ลดลงเนี่ยเพราะมีการปราบปรามอย่างจริงจังแล้วก็ ปราบปรามภายในประเทศเราเองเนี่ยนะครับแล้วก็การโหมประชาสัมพันธ์ของพี่น้องสื่อมวลชน
ครับ ครับ
ประชาชน
ครับ
ช่วยกันนะครับทุกภาคส่วน ถามว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราจะปราบปรามได้ขนาดไหนเนื่องจากแต่ละประเทศก็มีอธิปไตยของตัวเอง
อ่า
อย่างที่ผมเรียนอ่ะตอนนี้ มาช่วยกันปราบแต่ปราบฝั่งตะวันตก ในวันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยมาเยี่ยมตำรวจไซเบอร์
อืม
อืม
ท่านก็เรียกร้องตำรวจไซเบอร์ให้เราช่วยร่วมมือท่านอยู่ 5-6 ข้อ
ครับ
ผมก็เรียกร้องท่านกลับไป4ข้อข้อหนึ่งที่ผมเรียกร้องคือผมอยากจะเห็นนะครับ การทำงานอย่างเงี้ยที่เหมือนที่ทางประเทศจีนประเทศเมียนมาประเทศไทยร่วมมือกันทางฝั่งชายแดนตะวันตกเนี่ย
ครับครับ
ผมอยากเห็นการร่วมมืออย่างนี้ที่ จีนลาวไทย
ตะวันออก
อ่า
จีนกัมพูชาไทย
ครับ
เพราะฝั่งเนี้ยไม่เคยถูกกดดันเลย
อืม
ถ้าอาจารย์ ดูสถานการณ์ในครั้งนี้อาจารย์จะเห็นนะครับว่าพอไทยตัดน้ำตัดไฟเนี่ย วันแรกนะครับ ได้ข่าวใช่ไหมครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขอซื้อไฟจากพม่า
ครับ
ใช่
ขอซื้อไฟจากลาว
ครับ
อ่า
แต่ปรากฏว่าแป๊บเดียวก็มีการร่วมมือ ซึ่งแน่นอนนะฮะผู้ประสานก็คือต้องเป็นประเทศจีนที่ประสานในที่สุดนอกจากจะไม่ขายแล้วนะไม่เพิ่มกระแสไฟลดกระแสไฟให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก
อืม อ่า
อืม
ขายน้อยลงอีกอันนี้มันคือความร่วมมือในเวที
อ่า
ระหว่างประเทศซึ่งผมอยากเห็นความร่วมมือเนี้ยมาอยู่ที่ภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกถ้าอย่างเงี้ยมันจะกดดันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอธิปไตยในประเทศ
อืม ครับ ครับ
แต่ถามว่าในประเทศเราสิ่งที่เราทำได้หนึ่ง พยายามควบคุมเรื่องการเปิดบัญชี
อืม
ให้รัดกุมขึ้นนะครับพยายามออกกฎระเบียบเกี่ยวกับการเมื่อโอนเงินไปโดยเฉพาะเมื่อโอนเงินไปซื้อเงินสกุลดิจิทัลหรือเงินคริปโตเคอเรนซีจะต้องมีการหน่วงเวลา
อืม ครับ
ตรงนี้เราได้คุยกับ ก.ล.ต.ธนาคารแห่งประเทศไทยไปแล้ว
อืม
เสนอให้ออกระเบียบเห็นด้วยแล้วในการประชุมเนี่ยทุกคนไปหาจัดระบบแล้วก็ถ้าออกมาตรการนี้ก็จะหน่วงได้ระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ครับครับ
แล้วก็ตอนนี้ผมได้เสนอถึงขั้นว่าตำรวจไซเบอร์เราเนี่ย เรามีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่มีการให้โอนเงิน
อ่า
เราขอกับธนาคารว่าเสนอไปแล้วว่าถ้าผมเอา ID address พวกนี้ ให้ท่าน ถ้าโอนเงินที่จุดนี้นะ ฮะที่ปอยเปตตรงจุดนี้ของปอยเปตถ้าโอนเงินจากจุดนี้ของพนมเปญโอนเงินจากจุดนี้ของ
อืม
สวายเลียง นะครับโอนเงินจุดนี้จากศรีหนุวิวซึ่งเรามีข้อมูลละจากคดีของเราเนี่ย ว่าอันนี้แหละส่วนมากเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ต้องระงับไม่ให้มีการโอนได้
อืม
ถ้าธนาคารร่วมมือเงี้ยเราจะป้องกันได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะไม่ว่าจะหลอกลวงยังไงก็ตามบัญชีแรกเนี่ยต้องเป็นเงินไทยเสมอครับอาจารย์กับน้องบอยฮะ
พอที่จะ
ตอนนี้บัญชีที่2เนี่ยไปคริปโตแล้วครับ
อ่า
นะฮะก็คิดว่าน่าจะต้องทำกันไปเรื่อยๆนะครับก็เชื่อว่าจะดีขึ้น
พอที่จะ
อย่างน้อยตอนนี้ภาพการเกิดคดีลดลงฮะ ครับ
ครับพอที่จะรู้ ต้นทางไหมครับว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรแล้วก็เนี่ยสืบเสาะได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทางเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรแล้วก็มีใครที่ร่วมขบวนการทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเมียนมาแต่ผมยังติดใจที่ท่านผู้บัญชาการพูดเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หลอกคนไทยสักเท่าไหร่เนี่ยแต่เขาหลอกชาวบ้านกันเองในประเทศเขาเนี่ย คือพอผมได้ยินข่าวแล้วเนี่ยผม ก็แปลกใจนะท่านเขาคือเขาไม่ได้หลอกคนไทยสักเท่าไหร่เนี่ย มันหมายความว่าไงครับท่านฮะ
หมายความว่าอย่างนี้ฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบ่งเป็น3ด้านครับอาจารย์ที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงฝั่งตะวันตกฝั่งเมียนมาแล้วกันนะฮะ
อ่า
อืม
ฝั่งเมียนมาเนี่ยคือแก๊งที่ไปหลอกคนจีนและคนประเทศอื่นหลอกคนจีนเป็นหลัก
อ่า
ฝั่งเหนือของเรา คิงโรงบันเนี่ย หลอกคนจีนเป็นหลักเหมือนกันแล้วก็ประเทศอื่น แต่ฝั่งตะวันตกเนี่ยฮะ
อ๋อ
ฝั่งตะวันออกเนี่ยครับทางฝั่งอรัญประเทศเนี่ยอันนี้หลอกคนไทยเป็นหลัก
อ๋อ
ถ้าแก๊งนี้ไม่ยุบ คนไทยก็ยังต้องถูกหลอกอยู่แต่เราก็ต้องป้องกันตัวเอง
ฮะ
นะครับในเขตอธิปไตยที่เราทำได้เราต้องป้องกันตัวเองก็ต้องป้องกันจากหนึ่งป้องกันไม่ให้คนไทยเนี่ยที่ลักลอบไปเพื่อไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
แล้ว
ลักลอบไปได้โดยง่ายหรือลักลอบไปไม่ได้เลยเพราะถ้าไม่มีคนไทยไปพูดโทรศัพท์มันก็หลอกคนไทยไม่ได้
โอเค โอโอ
อ่าถูกถูก
สองก็คือระบบการเงินจะต้องเอาระบบไม่ให้มีการโอนไปได้โดยง่ายนะครับไม่ให้เงินออกนอกระบบไปคริปโตได้โดยง่าย
จริงจริงจริงๆเนี่ยแหละครับท่านผบคือผมว่าถ้ามันไปคริปโตเนี่ยมันคงน่าจะคุมกันยาก
ครับ
อืม
แต่ในทางณปัจจุบันนะครับคือเบอร์หมายเลขของประเทศไทยเนี่ยที่ทาง call center ใช้โทรมาเนี่ยจริงๆเบอร์พวกนี้ก็ถูกส่งออกไปไม่รู้กี่ล้านเบอร์
อ่า
ครับซึ่งเบอร์พวกนี้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับเราก็สามารถ track location มันได้อยู่แล้ว
อ่า
นะครับบวกกับเวลาเขาโอนเงินผ่านแบงก์ธนาคารเนี่ยมันก็ผ่านแบงก์ของประเทศไทยอยู่
อ่า
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่ารัฐบาลหรือตำรวจเนี่ยก็สามารถ track ข้อมูลตรงนี้ได้ว่ามันไปโผล่อยู่ที่ไหนมันมี transaction เกิดขึ้นที่ไหน
อ่า
แล้วมากมากสุดอยู่ในโซนไหนแล้วก็สามารถมีมาตรการตรงนี้ครับจับกลุ่มได้หรือหาตำแหน่งของการโอนเงินผ่านเบอร์มือถือหรือบัญชีเนี่ย
อ่า
ผมว่าเทคโนโลยีมันทำได้สมัยเนี้ยครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางรัฐบาลที่ต้องดูแล
ก็ อ่า ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็เรียนตรงคำถามสุดท้ายเนี่ยนะครับในขณะนี้ที่จับได้บ้างเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าจำนวนหลายเป็นร้อยรายแล้วล่ะแล้วก็จะส่งเข้ามาอีกเนี่ยเป็นพันกว่ารายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนไทยจำนวนสักเท่าไหร่ครับท่านฮะขณะนี้
ที่มาจากฝั่งเมียวดีไม่มีคนไทยเลยนะครับอาจารย์
อ๋อ
เขาไม่ได้หลอกคนไทยไงฮะแล้วก็เมื่อสักครู่เดี๋ยวขอตอบน้องบอยนิดนึงฮะเดี๋ยวน้องบอยจะเข้าใจผิดว่า
อืม อืม
ตำรวจเราไม่ทำอะไร
ไม่ทราบว่าทำครับ
เนี่ย เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวน้องบอยฟังนิดนึงฮะว่าหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่าจุดโอนเงินเนี่ยบอกเลยว่ารู้ว่าอยู่ไหน
อืม
ที่หลอกคนไทยนะฮะอยู่ฝั่งตะวันออกเนี่ย
อืมอืม
ทางฝั่งอรัญประเทศเนี่ย
ฮะ
จุดแรกเนี่ยเรารู้อยู่ที่เสียมเรียบจุดที่สองเราอยู่พนมเปญจุดที่สามเรารู้จุดศรีอนุวิวจุดที่สี่เรารู้จุดสวายเลียง
อืม
แต่ผมถามว่า แล้ว เราจะข้ามไปจับไอ้ตึกเหล่านี้ ได้ไหมครับมันอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านมันไปไม่ได้
อืม เข้าใจ
อืม
เราถึงต้องออกประชุมกับธนาคารตอนนี้เราถึงได้เร่งประชุมว่าเฮ้ยเราออกมาตรการเกี่ยวกับการโอนเงิน
ใช่
ให้มันบล็อกไอ้พวกนี้ได้ไหมครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าแต่โอเคผมต้องอันนี้ผมพูดในมิติตำรวจ ถ้าสมมติไปพูดในมิติบอกเอ้ยเดี๋ยวไปอยู่ตรงนั้นเกิดคนไทยไปเที่ยวแล้วโอนเงินไม่ได้ทำยังไงอะไรก็เดี๋ยวก็ต้องไปแก้กัน
อืม อืม
นะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็เรื่องบล็อกเงินคริปโตเคอเรนซี เพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าบัญชีแรกเนี่ยบัญชีเงินไทย
อืม
อืม
พอโอนแถวที่สองสมัยก่อนเนี่ยยังต้องไปไทยแล้วไปกดออกตู้ ATM ชายแดนเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ไปเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีเลย
ที่ไหนก็ได้
อ่า
เราก็เลยคุยกับกลต.ธนาคารแห่งประเทศไทยว่าอย่างเงี้ยบริษัท Exchange ที่อยู่ภายใต้การกำกับของกลต.ก่อนนะไอ้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าบริษัท Exchange หลายบริษัทก็ไม่ได้มาอยู่ภายใต้การกำกับของกลต.ถูกไหมครับ
ครับ
อืม
แต่ที่อยู่ภายใต้การกำกับของกลต.ที่เราทำได้เนี่ยมาขอความร่วมมือกันว่าคุณจะหน่วงเวลาให้ทางเราได้อย่างไรทางตำรวจได้อย่างไรที่จะสกัดกั้น เพื่อป้องกันความเสียหายจากพี่น้องประชาชน อันนี้คือส่วนที่เราคุยกัน
ครับ
ก็มีความคืบหน้า แต่ถามว่าไอ้ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเรารู้ไหมรู้เราข้ามไปไม่ได้ฮะ
อืมเข้าใจฮะก็เข้าใจ
อย่าง ที่ตึก 25ชั้นเนี่ยผมเคยเราตำรวจเราประสานมาตลอดนะเรามีออกหมายจับเกือบ200หมาย
อืม
เราก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราข้ามไปไม่ได้
เข้าใจฮะเข้าใจเอาละครับก็
นะครับครับผม
ฝาก ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมซึ่งท่านเป็นผู้บัญชาการก็ฝากดูแลในเรื่องนี้นะครับต้องเอาจริงเอาจังแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
ความเดือดร้อนทั้งหมดเนี่ยตกอยู่ที่ประชาชนทั้งหมดนะครับก็ฝากขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการ
ใช่ครับ กราบขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ไตรรงค์ผิวพรรณ นะครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับอาจารย์ครับน้องบอยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ